พี่ฝนรอบที่ไหนแล้ว
หนูรอบที่3แล้วค่ะ พาครอบครัวมากินค่ะทุกคนค่ะ
นี่
เจ้าแม่ปาติเก่าจังหวัดเพชรบุรีนะคะ มาทุกปีค่ะทุกคนค่ะต้องมากิน เพราะอะไรรู้ไหมไข่ที่เนี่ยเขาทั้งใหม่ทั้งสดแล้วก็รับรองรสชาติเนี่ยทุกคนต้องตามมานะคะ
ไอ้หนึ่งไข่1,500เลยเหรอ
อันนี้ลูกค้าเขาสั่ง1,500
จะดราม่าไปเนี่ยสามไข่1,500
ดูก่อนค่ะเฉพาะหมึกไข่ก็600แล้ว
สามไข่1,500 บาท
นี่เฉพาะหมึกไข่นะคะเต็มกระปุกแล้ว
ตากล้องมาไม่ทันไง สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับร้านเจ๊หนึ่งนะครับตอนนี้ก็มาดูบรรยากาศช่วงคืนกันนะครับฝนตกด้วยนะครับ เราก็เอาเต็นท์มาให้ลูกค้า นี่นะครับ
เรียบร้อยค่ะกับหมึกไข่แมงดานะคะพิเศษค่ะ350 บาทจ้า ดูเมนูกันนะคะ3ไข่คือมีหมึกไข่นะคะพิเศษไข่ปูพิเศษแล้วก็ไข่ปลาพิเศษค่ะ
สามไข่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ3ไข่ก็คือ1,500 บาท
ของใครไม่รู้เนี่ย
ดาว TikTok
สร้างดราม่าอีกอะ ไม่ใช่สามไข่ของไข่เท่าไหร่ เอาเจ๊หนึ่ง 450
450 500ค่ะเพราะว่าหมึกไข่ไข่ปูไข่ปลาเนี่ยเราจะขายอยู่500บาท
ไอ้หนึ่งไข่1,500เลยเหรอ
อันนี้ลูกค้าเขาสั่ง1,500
จะดราม่าไหมเนี่ยสามไข่1,500
ดูก่อนค่ะเฉพาะหมึกไข่ก็600แล้ว
สามไข่1,500 บาท
นี่เฉพาะหมึกไข่นะคะเต็มกระปุกแล้ว
ตากล้องมาไม่ทันไง
อันนี้นะคะสลับด้วยไข่ปลา โอ้ ไข่ปู แล้วก็ไข่ปลา แล้วก็ไข่ปูค่ะ แล้วก็ไข่ปลา ทำไงก็ได้ให้ได้1,500
อันนี้จะบอกว่าเป็นดาว TikTok นะท่านหนึ่งนะ
ค่ะ แล้วก็ไข่ปูค่ะน้องมากินนานหลายรอบแล้วค่ะ
โอ้โห
จ้ะ ฉ่ำๆค่ะรวมไข่นะคะ3ไข่เท่านั้นคือหมึกไข่นะคะ พิเศษแล้วก็ไข่ปูพิเศษไข่ปลาพิเศษค่ะรวม 1,500 บาทจ้านี่เลยดูฉ่ำๆกันเลย
สามไข่1,500 บาท
เป็นบิลแรกเป็นครั้งแรกที่เจ๊หนึ่งได้ทำเนาะ จะรวมไข่3ไข่อย่างเงี้ยนะคะ 1,500 บาทจ้า เรียบร้อยค่ะ
จ้า มีลูกค้าเรามาให้กำลังใจขอโทษนะครับนะครับ
จุกมาก เพราะตอนนี้หมึกไข่เหลือแต่ไซส์250 แล้วเนี่ย
โทษ
1,600 1,700 1,800 1,850 1,850บวกอีก200เจไม่คืนนะ
พี่ฝน
อยาก
ขอบคุณนะครับ
ป้าถูก
พี่ฝนรอบที่ไหนแล้ว
หนูรอบที่3แล้วค่ะ พาครอบครัวมากินค่ะทุกคนค่ะ
นี่ นี่
เจ้าแม่ปากติดเก่าจังหวัดเพชรบุรีนะคะ มาทุกปีค่ะทุกคนค่ะ ต้องมากิน เพราะอะไรรู้ไหมไข่ที่เนี่ยเขาทั้งใหม่ทั้งสดแล้วก็รับรองรสชาติเนี่ยทุกคนต้องตามมานะคะ
วันนี้ก็พาครอบครัวมาใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ พาครอบครัวมา
ครับขอบคุณมากนะครับพี่ครับขอบคุณครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รอบก็มากินทุกรอบเหมือนกันนะ
เดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะแม่ไปแล้วนะคะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับนี่
ค่ะ
บ๊ายบายครับพี่ครับขอบคุณมากครับ
3ไข่คุณดีไม่ล้าจ้า
รอบที่ 3แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยจ้า
เมนู3ไข่นะคะเนี่ยเมนูยอดฮิตของร้านลูกค้า FC จะบอกอุ้ยดูจนเบื่อแล้วนะ3ไข่แต่มันก็เป็นเมนูยอดฮิตของร้านนะคะ ที่ลูกค้ากินกันไม่เบื่อเลย3ไข่4ไข่นะคะ5ไข่6ไข่
เมื่อกี้เราเห็นเจ้าของยำสามไข่1,500 บาทไปแล้ว พี่ฝนดาว TikTok นะเจ๊หนึ่งนะ
สวัสดีค่ะ เรียบร้อยกับเมนู3ไข่จ้าไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาจ้า
ไปเลยครับ ยาวเลยจ้า จ้ะ
เมนูต่อไปนะคะกับเมนูกุ้งสดนะคะ กุ้งสดไข่แดงไข่ปลาแซลมอนไข่แมงดาจ้า อันนี้ก็เป็นข้าวโพดไหลบัว
คุณปอนข้าวเตี๋ยวไปครึ่งนึงเก็บไว้ครึ่งนึงเอากล้วยเขากินแล้วก็ เค้กโล
ข้าวโพดไหลบัวนะจ๊ะ
กับวันเสาร์ค่ำคืนฝนตกๆไปปลอยๆนะเจ๊หนึ่ง
กับวันเที่ยวนะคะเทศกาลตรุษจีนนะคะนี่ ไข่ปลาจ้า ไข่แมงดาจ้า
นี่เรามาถ่ายตอนกลางคืนให้ดูบ้างนะ
ไข่แมงดาจ้า แล้วก็แซลมอนนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนางเอกของวันนี้ กับหมึกไข่เนาะวันนี้จะเป็นนางเอกเลยนะหมึกไข่กับไข่แซลมอน เรียบร้อยค่ะ กับไข่ปลานะคะแซลมอนกุ้งสดไข่แมงดาจ้า ฉ่ำๆกันเลย
สวยงามมาก
จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
เมนูต่อไปจ้า รอบที่ไหนแล้วครับ หลายรอบแล้ว
บอกว่าให้นับอย่าให้นับดีกว่านะ
ยังไงนับดีกว่า
จ้ะ
นี่
เรียบร้อยดีนะแอบเห็นไม่งั้นไปถึงแล้วไม่ได้กินแล้วร้องไห้
ลืมไข่แดงใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ลืมมองไม่เห็นไงมองเป็นกุ้งสดแล้วก็ไข่ปลาขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่มากเลยนะครับขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะจ๊ะ
กับเมนูแซลมอนพิเศษนะคะผักรวมนะคะ350 บาทก็คือแซลมอนเบิ้ลนะคะเบิ้ล2ชิ้นนะคะ
แซลมอนพิเศษเริ่มต้นตั้งแต่200 บาทนะ
อ๋อ350กับ250ลูก
แซลมอนพิเศษผักรวมนะครับ ปลาร้าหรือไม่ปลาร้าก็ลูกค้าสามารถระบุเองได้เลยนะ ร้านเจ๊หนึ่งก็มีทั้งหมด3น้ำยำนะครับมีปลาร้าก็ไม่ปลาร้าแล้วก็จะเป็นยำแซ่บใส่ข้าวคั่วนะครับหรือลาบนั่นเองนะครับ สั่งข้าวโพด ครับ
จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูแซลมอนพิเศษนะคะ
จ้า
50นะคะ กุ้งสุกหมึกไข่แซลมอน
เมนูต่อไปกันเลยนะครับ
มาดูหมึกไข่ไซส์250กันบ้างจ้ะ แน่นไหมแน่นจุกๆเลย
ฟิล
ยื่นทางนู้นเลยลูกยื่นทางนู้นค่ะ
ปุ๊บ
ปุ๊กเรียกคุณลูกค้าหน่อยลูก หมึกไข่กุ้งสุกนะคะแล้วก็บวกด้วยแซลมอนนะคะ
ไม่ใช้ไมค์ขอเสียงนิดนึง
จะหมดลมแล้ว
<laughs>
จะหมดเสียงอยู่แล้วเนี่ย ยอดทั้งหมด300ไม่ใช่ มีแซลมอนด้วยน้องจดเพิ่มเนี่ยปอ ใช่300เดี๋ยวนะ300บวก450จ้ะ แม่ค้าก็มึนแล้วเนี่ยสั่งไม่สมองไม่สั่งงานแล้ว อันนี้จะเป็นข้าวโพดไหลบัว ข้าวโพดไหลบัวนะคะ จ้าจดเดี๋ยวจดใส่กระดาษให้พี่หน่อยไม่ถึง20 นาทีเดินไปซื้ออะไรแล้วกลับมาเลย
ไหวไหม หรือว่าหลังก็ได้นะครับต้องมีภาระนะ ตอนนี้ของก็ยุบไปเยอะแล้วนะใกล้จะหมดร้านแล้ว
หมึกนี่เหลือ5โลสุดท้ายแล้ว เรียบร้อยค่ะกับหมึกไข่ไซส์250นะคะเพิ่มกุ้งสุกนะคะเพิ่มแซลมอนจ้า เรียบร้อยค่ะฉ่ำๆเลย เมนูต่อไปจ้ะ เมนูต่อไปนะคะกับเมนูหมึกไข่นะคะกุ้งสดไข่ปูจ้า
วันนี้ไฟนิ่งกริบเลย
แม่ค้าไม่เยอะ ไข่แน่นมากอ่ะ firm มาก กุ้งสด จะเป็นผักรวม
ไม่ไหวแล้ว นั่งแล้ว
จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่กุ้งสดไข่ปูค่ะ
หนึ่งรอบ
ฉ่ำๆเลย ความน่ากินให้มันแสดงด้วยตัวมันเองนะคะ
ไม่ต้องไปตกแต่งมากใช่ไหม
ใช่ค่ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
จ้า จ้ะ เมนูต่อไปนะครับกุ้งทูโทนปลาร้าเพิ่มไข่แมงดานะเจ๊หนึ่งนะ
ได้จ้ะ เมนูที่รังสรรค์แล้วเราอยากทาน กุ้งทูโทน
เลิกดูหนังยังเนี่ยเรา
จะเรียบร้อยค่ะกับเมนูกุ้งทูโทนไข่แมงดาจ้า
จ้ะ
ปิดกันด้วยเมนูนี้นะคะกับแซลมอนพิเศษนะคะ ผักโพดม่วงไหลบัวใส่ได้หมดนะจ๊ะ
เราจะใกล้จะปิดร้านแล้วใช่หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
เจอกันใหม่วัน
วันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
เจอกันทุกวันพุธถึงอาทิตย์นะคะ เราจะต้องเจอกันทุกวันพุธถึงอาทิตย์นะคะจันทร์อังคารเราหยุดเนาะ
เจอบ่อยไม่ได้
นี่ไงหอยแครงเนี่ย
หมดตังค์แน่
เอาโอ้ยกุ้งสดไปรับของเลย
ได้ละ
ได้แล้ว นึกหน้าออกเลยถ้าไม่เอานะตามไปยันแมคโครแล้ว
ครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเราเจอคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้านี่
เรียบร้อยค่ะ
ครับ บ๊ายบายจ้า
กุ้งสดเอามาแล้วนะไปยัง รับไปยังกุ้งสดไม่กุ้งสดไม่ลาใช่ไหมของหนู เมนูที่เท่าไหร่ บินที่เท่า